ทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดเชียงรายครับ จับผู้ต้องหา หก คน ขับบิ๊กไบค์ หก คัน ร่วมกันขนยาบ้าเกือบ สอง ล้านเม็ดในตัวเมืองเชียงรายครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมกับหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ บูรณาการกำลังร่วมกันจับกลุ่มผู้ต้องหา หก คน ประกอบไปด้วยนายสำริดชาวสมุทรปราการ นายเจริญชาวจังหวัดพิษณุโลก นายขจรศักดิ์จังหวัดชลบุรี นายฉัตรมงคล ชาวสุโขทัย นาย ชินุพงษ์ชาวชลบุรี และนายพุทธิพงษ์ชาวชลบุรีนะครับ พร้อมรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือว่าบิ๊กไบค์ หก คัน มีของกลางยาบ้าประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น เม็ด อยู่ที่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายครับ
ซึ่งพฤติกรรมที่น่าสนใจของกลุ่มนี้นะครับที่ถูกจับกลุ่มในครั้งนี้ก็คือจะมีการใช้รถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือที่เรียกกันว่าบิ๊กไบค์เนี่ยจำนวน หก คัน มีการแบ่งหน้าที่การทำนะครับโดย หนึ่ง คันเนี่ยทำหน้าที่เป็นรถนำขบวนและตรวจการล่วงหน้าที่เหลืออีก ห้า คันทำหน้าที่บรรทุกยาเสพติดโดยบรรทุกยาบ้าในกล่องกระเป๋าติดตัวรถ ห้า คัน คันละ สาม ใบ แบ่งบรรจุยาบ้าคันละประมาณ สามแสนแปดหมื่น เม็ดทีเดียวนะครับทั้งนี้จากการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่ทราบว่ายาบ้าทั้งหมดมีปลายทางอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับ
อืม